ต้อนรับสู่ช่อง kaphrao VS roblox คราวนี้เราจะมา
เล่นเกมระบายสีของเด็ก
ใช่ มีให้เราวาดรูปด้วย มา เดี๋ยวเราจะวาดรูปนะเดี๋ยวให้เขาปุ้นน่ะ ตอบนะว่าเขาวาดอะไร โอเคไหม
อืม อืม
อืมจะลบ แล้วก็เทียน โอ้ย ใหญ่ใช้ได้เลย มันใหญ่เกินอ่ะ มันไม่สวย ว้าว ว้าว วะ กิมมี่โนโต้ข้าวปุ่นปุ่น กิมมี่โนโต้คิโชดิโดกิจิมาไอโลกิ
เอ้ย
ลบ อืม ต้องอย่างนี้สิ ตอนแรกจะลบไม่ได้จะลงสี โอ้ย โอ้โอ้ทำไมแปรงมันใหญ่ขนาดนี้บอนนี่
เป็นไร
เออ อย่างนี้ ลายมือเราก็ไม่ค่อยสวยนะ เราไม่ได้ตั้งใจไง มันยาก วาดในเนี้ย อุ่นมา
วันนี้ง่ายมากเลยของปุ้นอ่ะ
เพิ่มแก้มหน่อย เพิ่มความ คิมิโนโตะคิโชดิโด กิชิมาไอโลคิ มา อันนี้คือตัวอะไรปุ้น นี่คือตัวอะไร
อืม คน
ถูกต้อง นี่ ปุ้นนี่ ปุ้นนี่ ถูกต้อง ว้าย โอ๊ย ระเบิดพอดี มา ก็จะวาดต่อไปให้ อืม ลบกี่ปีกี่ชาตินั้น คุณพร้อมที่จะดูตัวต่อไปยัง
พร้อมแล้ว
ตัวนี้เป็นตัวที่จะบอกว่าเขาวุ่นกลัวมาก
แมงมุม
เฮ้ย ยัง อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง
อืม
ขาเล็กๆ แล้วก็วาดไม่ได้สวยอะไรอลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นนะ
ตัดมาที kaphraoวาดรูป สวยเป๊ะ
โอ้ย
แต่พอเพราวาดรูปให้ปุ้นสวยมาก
โอ้ยอย่าบอกดู
ทำไมอ่ะ
ไม่ดู
อ่า
ยิก แมงมุมมัน โอ้ย เอ๊ะ มาวาดตาให้น้องกัน สีขาว
อีกแล้ว
อุ้ยสวยอ่ะปุ่น อันนี้เขี้ยวอุ้ยกินเด็ก
แมงปลาด้วย
ปุ่นนี่ตัวอะไร
แมงมุม
ไหนตรวจคำตอบสิ ปุ่น ปุ่น ถูกต้องมา สนุกว่ะ
เห็นไหมว่าเก่งนะ
ก็คือปุ่นกลัวแมงมุมไงในชีวิตจริงอ่ะ
อืม คนกลัวอยู่แล้ว เขาพูดเสร็จแล้วไปอันต่อไป
ต่อไปนะ อยากให้กาวาดขี้ดีหรือสวยๆ
สวยๆ
ถ้าวาดสวยๆปุ้นก็จะดูออกสิ
ขอให้ว่าสวยๆได้ไหมนะ สวยๆได้ไหมนะขอร้อง
แป๊บแป๊บแป๊บหยุดพูดก่อน ก็หาสีไม่เจอ ในส้มมันอะ
โอ้ย
นี่น่าจะเป็นส้มนะ อุ๊ย สวย
ก็นี่ไงส้มเนี่ยส้ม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 เนี่ย
เดี๋ยวเขาเจอแล้ว เจอตั้งนานแล้ว
โอ้
อันเนี้ยปุ้นมันง่ายมากเลยนะ
มันเป็นสี
ปุ้นน่าจะดูออกนะ
ก็ออกแล้ว
ดูไม่ออกตายเลย เพราะว่าเขาวาดสวยไง ถ้าเขาวาดไม่สวยปุ้นก็จะดูไม่ออกใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม อันนี้ก็จะไม่มีความน่ากลัวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวใบ้ให้ อยู่ในฮาโลวีน
อืม
แต่อันนี้เป็นฉบับ kaphrao ไง ฉบับ kaphrao ทำน่ารักน่ารักไม่น่ากลัว เติมแก้ม ปุ้นอันนี้คือตัวอะไร
ฟักทอง
โอ้
เขาว่าแล้วว่ามันคือฟักทองมันว่าแหละมันว่าเลยว่ามันคือฟักทองมันว่า
ย ไว้สปีเดอร์แมน ไว้ตัวต่อไปที่เราจะวาดคืออะไร
น้ำมนต์ น้ำ
ยากๆดีกว่า ผิวเขียวๆเลย ผิวเขียวๆคงจะรู้แล้วใช่ไหม ใช่ไหมปุ้น
หืม
ก็เขาจะเอาตัวผิวเขียวๆ รู้ยังว่าเขาวาดอะไร รู้ยัง
ยัง
ง่ายๆเนาะ ต่อไปก็ ถึงเวลาวาดหน้าแล้วนะคะ ก็จะไม่บอกว่ามันคืออะไร <laughs> มันก็แอบวาดยากอยู่นิดนึง แอบน่ากลัวอยู่ฉบับเผาอะ อุ้ยตาขาวบัวเลย เลิศอะ โอ้คิดได้เลยไม่เอาตาขาววะ มาจากประเทศไทยดีกว่า นี่ตา
เอาดูนี่ดิ
เอ้ยระบายกระเป๋าเหรอ
อืม
อันนี้จะไม่มีความน่ากลัวเลยครับปุ้น ปุ้นชอบใจแน่ ไม่น่ากลัวเลย ปุ้น ให้ทายว่ากะเพราวาดรูปมาจากในในในอะไร
อืม
ให้ทายว่ากะเพราวาดรูปจากในเรื่องอะไร ห้ามดูอย่า
อะไรนะ
ให้เดาว่ากะเพราวาดรูปในเรื่องอะไร ห้ามดู ปุ้นนอนเหมือนเดิมเถอะกะเพราหน้าเขาทำท่านี้แล้วมันไม่ถนัดอ่ะ
อ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ย ไปเอามาจากไหน ป๊าด แฮร์รี่พอตเตอร์อะไร ฮา ฮาโล
อ๋อ
ฮาโลอะไร
นก
โอ้ย
อ้าว
ฮา ฮาโล ฮาโล ฮาโลอะไร
ผี
ก็ถามว่า ฮาโลวีเด้อ
<laughs>
โอ้โห เดี่ยงกระเดอฮักเลย เสร็จแล้ว อันนี้คือตัวอะไรจ๊ะ
ซอมบี้
ถูกค่ะ
เย่
ต่อไป อันเนี้ยข้าวปุ้นจะต้องรู้นะ
อืม
สีแดง รู้แล้วใช่ไหม
อืม ยังไม่รู้ยังไม่รู้
บอกเลยว่า ไม่ใช่ฮาโลวีน ไม่ใช่เรื่องอะไรทั้งนั้น ปุ้น
หืม
มา อันนี้ปุ้นต้องรู้ ถ้าไม่รู้ตายแน่ อย่าเพิ่ง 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 อ่ะ นี่คือ
อ๋อ
คือ สิบ เก้า
ที่ที่ที่มัน
แปด เจ็ด
ที่มันเป็นอันเนี้ย
หก
สีแดงอะไรนะ
ห้า สี่ สาม
ที่ที่มันของมึงไปที่มีอ่ะ
สอง หนึ่งศูนย์
ที่มันชื่อว่าอะไรนะมันจำไม่ได้อ่ะ
มา ผิด ผิด เดี๋ยวก็เอาเฉลยให้ก็ได้
มันคืออะไร
YouTube
ใช่มันคือ YouTube มันคิดอยู่
แต่บุญคิดไม่ออกก็ เอ๊ะ จะต้องคิดให้ออกด้วย
อื
มารอบต่อไป
ม
ปุ้นไป ไปวาดต่อ ตัวอะไรดีเนาะ เซล่ามูนได้ไหม อุลตร้าแมน ฮะ อุลตร้าแมน เซล่ามูน อะไรดี ทำไมมันบวมอย่างนั้นอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อันเนี้ยหลายๆคนจะต้องรู้ว่ามันคืออะไร มาจากฮาโลวีน ที่ข้าวปุ้นกลัวมากๆ มาจากฮาโลวีนเป็นสิ่งที่ข้าวปุ้นอ่ะ กลัวมากๆไม่กล้าเหลือกตาไปมอง ต้องวิ่งออกนอกบ้านไปหาย่า ไม่ใช่ คือ แตน กะรู้ว่าข้าวปุ้นจะต้องรู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่า สวย ปุ้นมาอันนี้คืออะไร
ผี
ว้า ผีเนาะ แตงแต่แดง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  อย่างนี้แหละเออ ปุ่นมา ต่อไป เป็นสิ่งของและกัน ที่แม่มดใช้ รู้ยัง
รู้ อันนี้ง่าย
โอเค เป็นสิ่งของที่แม่มดใช้
แม่มดใช้ที่ไล่มนต์นะ แล้ว
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด ตอนนี้ข้าวปุ้นคิดว่ามันคืออะไร
ไม่รู้
โอเค ยังไม่รู้เนาะ ยังไม่รู้
มาที่นี่ดิ
โอ้ใครว่า
คุณคุณทำ
ตึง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  สิ่งนี้คืออะไร แป๊บหนึ่ง มีการปรับปรุงใหม่ คืออะไร
ถ้วยรางวัล
โอ้ยผิด ของฮาโลวีนนะ ผิด
อ๋อกระทะ อ๋อ
กระทะอะไรผิดไม่หันห้ามแก้ตัว คือหม้อ
หม้อที่คน
โอ้ยแก้
โอ้ ย
แก้ตัว
ทำไมทำไมมันเหมือนนะเผานี่
แก้ตัว เหมือนอะไร
ถ้วยรางวัล
ช่วยแรงวัน ช่วยแรงวัน
อืม
แรงวัน <laughs> ต่อไปนะคะ อืม อันนี้เป็นของผู้ใหญ่เนาะ เด็กไม่ค่อยรู้เรื่องนะ โอ้ย เส้นเล็กไป อันนี้อยู่ในการเรียนนะ เป็น เป็นเกี่ยวกับการหาร สาม
จะสามทำไมจะสามสองหนึ่งทำไมพาว
มา <laughs> หารได้ไหมล่ะเด้ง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 
ไม่เป็น
ไม่เป็นไรเอาอันอื่นก็ได้
หาไม่
มา หารง่ายมาก อ๋อ
หาไม่เป็นเก็บตัวบวกเลข
แป๊บแป๊บ อันเนี้ยปุ้นอาจจะต้องรู้จัก ปุ้นจะต้องรู้ว่ามันคืออะไร ออกหาอาหารในยามค่ำคืน ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบ เมียว
อืม
รู้แล้วใช่ไหม ว่ามันคืออะไร เปลี่ยนอันดีกว่า เพราะเขาก็เขาพูดคำว่าเหมียวแล้วปุ้นรู้เลย มา มันจะต้องน่ากลัว เหมียว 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 โอ้เหมียว เอาเหมียว เหมียวเหมา อันนี้เป็นกับ เป็นเกี่ยวกับอวัยวะนะ บุญเดาซิมันคืออะไร
ไม่รู้
ดาว ดาว ดาวอวัยวะน่ะ
ไม่รู้
ถ้ากะเหาใบ้เขาบุญอาจจะรู้เลย เด้ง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  เติมอันนี้ด้วยเพื่อความสวยงาม เพราะคุณชอบ อ่ะ นี่คือก็ว่าปุ้นต้องรู้
ตา ไฟตาเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมารวมคะแนนกันนะ
น่าเกลียดจัง ตาน่าเกลียด
อยากรวมคะแนนยัง
ยาก
โอ๊ย โอ๊ย ไม่รวมคะแนนละ เอ๊ะเขาจำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้
อืม
เขาจำไม่ได้ จริง
กูจำได้
ๆ ไปนั่ง ไปนั่งต่อไป เขาจะว่าต่อไปแล้ว มันจะต้องเป็นที่อยู่ของแม่มด รู้เลยใช่ไหมว่าคืออะไร
ไม่
ที่อยู่ของแม่มด ที่อยู่นะ ที่อยู่นะ คิดดีๆนะ คิดดีๆนะ
รู้จักยูทูบเบอร์ไหม
ยูทูบเบอร์ก็รู้จักสิคะ
อืม
แม่คุณพูดได้ไงว่าฉันไม่รู้จัก ตึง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 ลิงดังบูดีบูดีวาจาลิงดังบูลิงดังบูลิงดังบูดีบูดีบูดีวาจาลิงดังบูลิงดังบูเฮ้ย <laughs> ฟ้าเป็นไรอ่ะ เป็นที่อยู่ของแม่มด อันแสน น่ากลัว ข้าปุ้นให้โอกาสคิดนะ คืออะไร
บอกว่าไม่รู้
เราให้โอกาสคิด
ไม่รู้
จะต้องดูก่อนใช่ไหมถึงจะรู้
อืม
ลิงดังบูดีบูดีบูดีว่าจาลิงดังบู ลิงดังบู อยากอยากรู้ยัง
อยาก
อันนี้คือ
บ้านไม่หมด
เกือบถูก ให้โอกาสอีกรอบ
อ๋อ ที่อยู่ของแม่มด
ผิด
เอ้า คืออะไร
ปราสาทปราสาทผีสิงอะรู้จักไหมปราสาทผีอะ ปราสาทผีอะรู้จักไหม
ปราสาทผีมันต้องสูงดิ
อันเนี้ยก็สูงแล้วมันได้แค่นี้กระดาษมันอันเล็กมาจะจบคลิปแล้วนะ ยาย อืมก็จะก็จะเขียนคำอะไรบางอย่างให้กับคนดูก่อนที่จะจบคลิปเนาะ กด ไลค์ ไลค์ ไลค์มันจะต้องมีตัวอะไรกันลันนะ ลืมไม่เป็นไร กดไลค์และ และ
ติดตาม
และ
ติดตาม
กดไลค์
และ
และ อย่าลืมกด ละ ติดตาม อย่า อย่าลืมกด
แชร์กดกระดิ่ง
ไลค์โอ้ยกดแชร์กดกระดงกระดิ่งอะไรล่ะกดไลค์
เอาพูดว่าสวยไหมเนี่ย
สวยสวยบุมไม่ได้ว่าคุณระบาย
พูดผิดเอาว่าระบายสีสวยนะ
กด
เอาว่าระบายสี
อย่าอย่าลืม กด
ไลค์กด subscribe
กดไลค์และกด เรากดเขียน subscribe ไม่เป็น ติด ติดตาม
ด้วย ด้วย
ติดตาม ติดตาม
ป้า
อย่าลืมติดตามช่อง
ป้าป้าดูนี่ มาวาดหลายอัน
บุญไม่ได้วาด
เอ้ยไม่ใช่เป็นระบายสามอัน
กดติดตามช่อง
สวยมาก
K A P H R A O ขบุญยา
เอาทำไมนี่มันมีหนึ่งหัวเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
โอ้ย
เอานะเธอ
ชื่อเผาขบุญไม่รู้จักหรอ ไม่รู้จักเอง V S
พาดูนี่ดิ
B L S เราไม่รู้นะว่าเขียน Roblox ถูกไหม
นี่ก็ไม่รู้เราลองภาษา ไทย
มาเราไม่รู้นะว่าถูกไหม
เราอีล่าสุด
อ่ะ ก่อนที่จะลาจากกันเรามาเล่น เอ็ก โอ กันดีกว่า มา เล่นไหม เล่นไหม เล่น เอ็ก โอ ไหมปุ้น
ไม่
เขาปุ้นดูอะไรอ่ะ เขากินกินอะไรอ้าวเป็นกินของเผ็ดอ่ะ
ไปใครเล่นเอฟโอ
ก็เขาจะเล่นกับน้อง
เพราะนี่ไงเนี่ยเพราะเนื้อเนี่ย
ก็เขาว่าต้องเป็นอ้วนคนนั้น
พอเขา พอเขาจับกุ้งแล้วเขาก็ลองกินอ้าอะไรเพราะอะไรก็ไม่รู้
มันร้อนไง ปุ้นมา
ใช่
ตาเผาก่อนนะ โอ้ อ่ะ ตาปุ้น ตาปุ้น เอ็กตรงไหนล่ะ เอ็กตรงไหนล่ะ เอ็ก
ปุ้มไม่ได้ตรงนะไม่ได้ตรง
โอ้
โอ้ยยา
ต่อไป เฮ้ย มีการมาดักด้วย โอ้ เอ็กตรงไหน เอ็กตรงไหน เอ๊ะ อันเนี้ยเป็นแบบยากนะ
เอ้ย
เราจะต้องทำสี่ช่อง อ่ะ ป้น ขบวนยา ขบวนจะ ขบวนโกงอ่ะ ขบวนจะทำอีกรอบ เย่ก็ชนะแล้วนี่
นี่มึงก็ด้วย
ไม่ได้ ไม่ต้องทำสี่ช่องนี่ นี่ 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 นี่อีโม่เชิญเหลาเตอหลิง
เห็นแล้ว
อ้ออ่ะ อันนี้เป็นแบบใหม่นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บุยบุยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกะเวระบอกนะคะ บุยบุยเจอกันคลิปหน้า